นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
60 ปีไทยออยล์เชื่อมโยงคุณค่าสู่สังคม บริษัทหลักทรัพย์พายเวลท์โซลูชั่นจำกัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนนะครับ วันนี้จันทร์ที่ 2 สิงหาคม 2564 ผมสุทธิวัฒน์และคุณธัญมัยครับ
เริ่มต้นเดือนใหม่กันนะคะเดือนสิงหาคมแต่ว่าบรรยากาศก็คงจะนิ่งๆแบบนี้ไปอีกสักเดือนหนึ่งเลยเพราะคาดว่าน่าจะมีการล็อกดาวน์ต่อเนื่องมีแนวโน้มที่จะเต็มเดือนนะคะเดือนสิงหาคมโดยเฉพาะพื้นที่สีแดงเข้มที่ขยับขึ้นมาเป็น29จังหวัดแล้วนะคะ
ครับ ครับก็คือจะเริ่มขยายมาตรการตั้งแต่เที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนวันนี้เป็นต้นไปนะครับก็เข้าสู่วันที่
ค่ะ
3 สิงหาคมจนถึง 18 สิงหาคมนะครับแล้วมีแนวโน้มที่จะล็อกดาวน์ต่อไปจนถึงสิ้นเดือนเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวขอประเมินอีกทีหนึ่ง
ล็อกหนึ่งก่อน ใช่ ค่ะ
วันที่ 18 นะที่ทางสบคส่งสัญญาณมานะครับวันนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ Facebook Live ก็มาคุยกันหน่อยนะครับ 1,500 จะเอาอยู่หรือเปล่า
โอ
ยังเหนียวหรือเป้ล่าสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เราแชร์ผ่านเซ็ตโซเชียลมีเดียด้วยนะครับถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆติดตามได้ผ่านทาง settrade.com รวมทั้ง Settrade Club กันด้วยนะครับ
ก็เชื่อว่าถ้าใครเข้าไปดูบทวิเคราะห์เนี่ยจะเห็นว่าเริ่มเสียงแตกแล้วนะคะบางค่ายก็บอกว่า 1,500 น่าจะรับอยู่แต่บางค่ายให้แนวรับใหม่แล้วประมาณ 1,450 จุดเพราะว่าตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะหุ้นไทยลงไป
ครับ
4.15% นะคะลงไป 4% กว่าแล้วก็ต่างชาติเทขายสุทธิไป
ฮะ ครับ
17,000 กว่าล้านนะคะ
หุ้นไทย
ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังก็สูงขึ้นเรื่อยๆ 17,000 18,000 อยู่ค่ะช่วงนี้
ครับ หุ้นไทยปรับตัวลงพร้อมๆกับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ทยอยสูงขึ้นนะฮะแล้วก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตที่ยังคงเพิ่มขึ้นพาไปดูปัจจัยต่างประเทศกันหน่อยนะครับฝั่งของดาวโจนส์เองดาวโจนส์ปรับตัวลดลงนะครับคุณผู้ชมฝั่งดาวโจนส์ลงไป
ค่ะ
149.06 จุด S&P 500 ลงไปนิดหน่อย 23.89 จุดแล้วก็ NASDAQ ลงไป 105.59 จุดนะครับแต่ถ้าดูในรอบเดือนที่ผ่านมาเดือนกรกฎาคมตลอดเดือนเนี่ยดาวโจนส์บวกได้นะครับ 1.3% S&P 500 บวกได้ 2.3% โดย S&P 500 ปิดบวกเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่ 6 ติดต่อกันแล้วนะครับและ NASDAQ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 1.2% เมื่อเทียบกับตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนะครับ ดูภาพรวมดาวโจนส์ที่ปิดปรับตัวลดลงเมื่อวันศุกร์ไปเกือบ 150 จุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้น Amazon.com นะครับหลังจากบริษัทคาดว่ายอดขายจะชะลอลง หลังจากฝั่งของเศรษฐกิจที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับส่วนหนึ่งฝั่งของตลาดก็ยังกังวลจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าที่มีการแพร่ระบาดในสหรัฐอยู่แล้วก็อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐที่เป็นปัจจัยถ่วงตลาดด้วยขยายความฝั่งของอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นของสหรัฐเนี่ยนะครับหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์สหรัฐรายงานเงินเฟ้อพื้นฐานไม่รวมหมวดอาหารและพลังงานซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดเนี่ยให้ความสำคัญปรากฏเงินเฟ้อพื้นฐานดีดตัวขึ้นมา
ค่ะ
3.5% ในเดือนมิถุนายนพุ่งขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่กรกฎาคมปี 2534 เลยนะครับ ส่วนดัชนีเงินเฟ้อทั่วไปซึ่งรวมหมวดอาหารแล้วก็พลังงานเนี่ยดีดตัวขึ้นประมาณ 4% เป็นการพุ่งขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่สิงหาคมปี 2551 เลยครับ
ค่ะ สายพันธุ์เดลต้าก็เป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดอยู่ขณะนี้ที่ฝั่งยุโรปเหมือนกันนะคะไปดูหุ้นยุโรปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากันค่ะตลาดหุ้นที่ลอนดอนนะคะดัชนีฟุตซี่100ค่ะลงไป
ครับ
46 จุดนะคะที่เยอรมนีค่ะดัชนี DAX ลงไป 96 จุดแล้วก็ตลาดหุ้นฝรั่งเศสค่ะดัชนี CAC 40 ลงไป 21 จุดนะคะนักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าอยู่แล้วก็การที่รัฐบาลจีนคุมเข้มด้านกฎระเบียบกับภาคธุรกิจนะคะก็บดบังความเชื่อมั่นเกี่ยวกับการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนบางแห่งนะคะจะเป็นหุ้นกลุ่มเดินทางกลุ่มสันทนาการและกลุ่มเหมืองแร่นี่แหละค่ะที่ปรับตัวลงมากที่สุดโดยหุ้น IAG สายการเจ้าของสายการบิน British Airways ร่วงไปถึง 7.5% นะคะความจุผู้โดยสารในช่วงฤดูร้อนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้ก็จริงอยู่ที่ 45% ของระดับก่อนเกิดโรคระบาดนะคะก็ยังถือว่าลำบากอยู่ค่ะแต่เขาก็เตือนว่าสถานการณ์ยังมีความไม่แน่นอนอย่างมากแล้วก็มีหุ้นกลุ่ม Healthcare ที่เยอรมันนะคะ Fresenius ร่วงลง 3.9% หลังปรับเพิ่มแนวโน้มผลประกอบการในปีนี้แต่ว่าเตือนให้นักลงทุนระวังเกี่ยวกับไวรัสสายพันธุ์ใหม่แล้วก็มีเรื่องของการชะงักงันในการผลิตวัคซีนด้วยค่ะก็เลยยังคงเป็นที่กังวลอยู่ว่าการฉีดวัคซีนการดูแลรักษาโควิดเนี่ยจะไม่เป็นไปตามเป้านะคะ
ถึงแม้ว่าผู้ป่วยโควิด -19 จะเพิ่มขึ้นในหลายประเทศอย่างมีนัยสำคัญนะครับแต่ฝั่งของน้ำมันครับคุณผู้ชมคุณธัญมัยปรากฏไปต่อได้
ค่ะ
WTI เพิ่มขึ้นมา 33 เซนต์ด้วยกันนะครับส่วนฝั่ง Brent เพิ่มขึ้นมา 28 เซนต์ดูไบก็บวกขึ้นมาได้นะครับ 16 เซนต์ด้วยกันเหตุที่ปรับตัวบวกเนี่ยนะฮะกันทั่วหน้านักลงทุนยังเชื่อมั่นว่ายังไงเศรษฐกิจของประเทศต่างๆก็ยังคงต้องใช้น้ำมัน
ค่ะ
ยังคงต้องการใช้น้ำมันเป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ยังคงเพิ่มขึ้นก็ตามแต่ถ้าดูรอบเดือนที่ผ่านมา WTI เพิ่มขึ้นมา 0.7% เลยนะในเดือนกรกฎาคมนะครับ Brent เพิ่มขึ้นมา 1.6% ในเดือนกรกฎาคมนะครับเหตุที่น้ำมันยังไปต่อได้เพราะได้รับแรงหนุนจากสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐที่ลดลงมากเกินกว่าคาดนะครับ
ค่ะ
ทาง EIA หรือว่าสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐเปิดเผยข้อมูลว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐลดลง 4,100,000 บาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วแต่ระดับต่ำที่สุดนับตั้งแต่มกราคม 2563 นะครับขณะที่นักวิเคราะห์คาดว่าอาจจะลงเพียง 2.5 ล้านบาร์เรลนะคือ 2.5 ล้านบาร์เรลเนี่ยนะครับส่วนสต็อกน้ำมันเบนซินก็ปรับตัวลดลง 2.3 ล้านบาร์เรลสต็อกน้ำมันกลั่นรวมถึง heating oil และน้ำมันดีเซลก็ปรับลดลง3.1 ล้านบาร์เรลด้วยกันครับ
ค่ะ ราคาทองคำในเดือนกรกฎาคมนี่ขึ้นมาได้พอสมควรเลยนะคะที่เป็นช่วงทะลุ 1,800 เหรียญมาได้นะคะแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาลงหนักเหมือนกันค่ะลงไป 18 เหรียญ60 เซนต์ต่อออนซ์นะคะหรือว่า 1% เลยก็ปิดที่ 1,817 เหรียญ20 เซนต์ต่อออนซ์นะคะอันนี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่าเดือนกรกฎาคมก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้ถึง
ครับ
2.6% เลยค่ะนักลงทุนช่วงนี้เทขายทองคำออกมาเพื่อทำกำไรก่อนรอบแรกนะคะหลังจากพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ 6 สัปดาห์ไปค่ะมีข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาแข็งแกร่งเนี่ยอย่างตัวเงินเฟ้อนะคะก็เลยทำให้ความน่าสนใจของทองคำนะคะค่อนข้างปรับตัวลดลงแต่พอมาดูทองคำในไทยนะคะบาทอ่อนเข้าไปอีกค่ะก็เลยทำให้หนุนทองที่โค้ดในรูปเงินบาทไทยไม่เปลี่ยนแปลงนะคะวันนี้ทองคำแท่ง 28,300 บาทและทองคำรูปพรรณ 28,800 บาทต่อบาททองคำนะคะค่าเงินบาทใกล้ 33 บาทมาทุกทีค่ะเปิดมาเช้าวันนี้เห็นที่ 96 สตางค์แล้วเมื่อกี้ของสมาคมค้าทองคำที่ใช้คำนวณก็ 98 สตางค์เข้าไปแล้วนะคะ
ครับ
ยังมีแนวโน้มอ่อนค่าแน่นอนเลยเนื่องจากโควิด -19 ระบาดหนักในไทยนะก็ทำให้ ความน่าสนใจในการลงทุนในการซื้อสินทรัพย์ไทยเนี่ยหายไปหมดเลยต่างชาติอย่างที่บอกว่าขายสุทธิหุ้นไทยไป ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย 17,000 ล้านแต่ถ้านับทั้งปีนะคะ year to date ก็ขายสุทธิไป 93,000 กว่าล้านแล้วค่ะ
ครับเทียบปัจจัยบวกปัจจัยลบให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆอีกครั้งหนึ่งฝั่งปัจจัยบวกน้ำมันที่ไปต่อได้จะดันให้หุ้นน้ำมันบ้านเราวันนี้ยังเป็นตัวที่น่าสนใจไปได้ต่อหรือไม่นะครับจับตานะครับแล้วก็ราคาทองที่ปรับตัวลดลงนักลงทุนเทขายทำกำไรเงินจะโยกเข้ามาฝั่งตลาดหุ้นหรือไม่ปัจจัยลบเองดาวโจนส์ที่ร่วงตลาดหุ้นยุโรปที่ปิดปรับตัวลดลงแล้วก็การขยับเพิ่มมาตรการล็อกดาวน์แล้วก็ขยายพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จาก 13 ไปเป็น 29 จังหวัดแล้วก็สายพันธุ์เดลต้าทั่วโลกที่ยังคงวิตกกังวลอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ภาพรวมเป็นยังไงบ้างถ้าย้อนกลับไปดู
เมื่อวันศุกร์ใช่ไหม
เมื่อวันศุกร์
ก็ลงหนัก <laughs> 15 จุดเนี่ยทำให้หุ้นไทยไปอยู่ที่
ฮะ
1,521.92 จุดนะคะ
ครับ
มูลค่าการซื้อขาย 87,000 กว่าล้านบาทค่ะ วันนี้ค่ะพูดคุยกับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์จากบล.ทิสโก้กันนะคะใครที่เป็นนักลงทุนรายย่อยเข้าซื้ออยู่ตลอดในทุกๆวันหมดหน้าตักแล้วนะทำยังไงต่อปรับกลยุทธ์วันนี้กับคุณอภิชาติกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณธัญมัยแล้วก็คุณสุทธิวัฒน์ครับ
ครับคุณอภิชาติครับเอาณสถานการณ์ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยจริงๆเมื่อวันศุกร์ไม่แน่ใจตลาดรับข่าวเรื่องของการขยายล็อกดาวน์ไปแล้วหรือยังแล้วภาพของวันนี้น่าจะเป็นยังไงครับ
ภาพของวันนี้เนี่ยคิดว่าแนวโน้มก็น่าจะเป็นแบบแนวโน้มแกว่ง sideway ถึง sideway down นะครับ
ค่ะ
ครับ
คือจริงๆถ้าเราดูภาพตลาดหุ้นไทยในช่วงเกือบ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นแนวโน้มแบบแกว่งแบบ sideway down แล้ววันศุกร์เนี่ยก็หลุด low เดิมที่ประมาณ 1530 ด้วย แล้วก็ทำจุดต่ำในรอบ 5 เดือนนะครับ ปัจจัยกดดันเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของสถานการณ์การระบาด ซึ่งนอกจากจะควบคุมไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็ยังดูรุนแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้ผู้ติดเชื้อก็ทะลุระดับ 18,000 คนละนะครับแล้วก็เป็น
อือหือค่ะ
สายพันธุ์ของเดลต้าด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำให้รัฐบาลเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์อย่างที่เราทราบกันก็คือมีการขยายพื้นที่สีแดงเข้มด้วยจากเดิม 13 จังหวัดเป็น 29 จังหวัดนะครับ แล้วก็ขยายเวลาไปอีก 30 วันนะครับไปถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้มีการประเมินนะครับว่าผลกระทบจากการระบาดเนี่ย จะส่งผลกระทบอย่างไรกับเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของการใช้SET Index จากการใช้มาตรการล็อกดาวน์นะครับ ซึ่งเราแบ่งออกเป็น 3 กรณีนะครับ กรณีดี
ครับ
กรณีฐาน และก็กรณีแย่นะครับซึ่งผลกระทบของแต่ละกรณีเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์การระบาด
ค่ะ
แล้วก็ระยะเวลาในการใช้มาตรการล็อกดาวน์นะครับ ผมขออนุญาตเริ่มที่กรณีดีก่อนซึ่งตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ากรณีดีอาจจะผ่านเราไปแล้วนะครับ
อือฮึค่ะ
ก็คือเรามองว่ามันมีสมมติฐานว่า จุดสูงสุดเนี่ยของผู้ติดเชื้อเนี่ยจะอยู่ที่ 12,000 คน
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้ดูแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ 18,000
ทะลุ ฮะ
อือฮึ
ใช่ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นกรณีฐานมากกว่านะครับ
ค่ะ อือฮึ
ครับ
กรณีฐานของเราเนี่ยก็มองว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยจะขึ้นสูงสุดประมาณสัก 18,000 นะครับ
ครับ
แล้วก็จะสามารถเริ่มคลายล็อกดาวน์ได้เนี่ยในช่วงต้นเดือนกันยายน
อือฮึค่ะ
นะครับอันนี้เนี่ยถ้าเป็นกรณีนี้ตัว GDP เนี่ยน่าจะไม่เติบโตหรือเป็น 0% หรือโตได้นิดหน่อยนะครับ ในขณะที่เซ็ตเนี่ยน่าจะทำจุดต่ำแถว 1,500 ถึง 1,510 จุดได้นะครับ แต่ว่าสถานการณ์อย่างที่ทราบกันก็คือยังไม่แน่นอนสูงมากนะครับ ถ้าในกรณีแย่เนี่ยผู้ติดเชื้อทะลุ 20,000 คนนะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะทำให้การใช้มาตรการล็อกดาวน์เนี่ย กินเวลาต่อเนื่องมาถึงเดือนกันยายน และอาจจะเริ่มคลายล็อกได้ในเดือนตุลาคมมากกว่านะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะติดลบ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการติดลบ 2 ปีติดต่อกันนะตั้งแต่เราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเลย
อือฮึ
อันนี้มีโอกาสสูงนะครับ ถ้ากรณีนี้เนี่ยเซ็ตน่าจะหลุด 1,500 จุดนะ
ค่ะ
อืม มีแนวโน้มเหมือนกันนะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ฝั่งของตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เคยใกล้จะไปปริ่มๆจะ 1,900 20,000อยู่ 19,000 20,000อยู่เหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะพัน ใช่ ค่ะ ฝั่งทางสาธารณสุขก็บอกว่าเป็นไปได้จะทะลุ 20,000 นะคะดังนั้นหลุด
ฮะ ฮะ
1,500 นี่แนวรับก้นเหวอีกเหวหนึ่งนะคะคือประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ก็ถ้าเกิดหลุด 1,500 จริงเนี่ย ผมคิดว่าระดับที่ต่อไปเนี่ยน่าจะทดสอบแถว 1480 นะครับ
อือหือ
แล้วก็อาจจะแย่สุดๆเลยก็คือ 1450 นะครับแต่แถว
ค่ะ
1450 เนี่ยผมเชื่อว่ารับอยู่นะครับ แล้วก็เพราะว่าการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยจะถูกละนะครับ ตัวระดับตัว forward PE เนี่ยจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมาประมาณสัก 0.5 นะครับ 0.5 standard deviation นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากในการลงทุน
ค่ะ
เพราะ
อือฮึ
ครับ
เราเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะมีวัคซีนในช่วงไตรมาส 4 เพียงแต่ช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์มันยังระบาดหนักจริงๆนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
อืม
เชื่อว่าพอนักลงทุนฟังว่าตลอดเดือนสิงหาคมนี่คงทำอะไรไม่ได้เนาะด้วยสถานการณ์ที่ต้องล็อกดาวน์ด้วยนะคะ แล้วในตลาดหุ้นล่ะคะเราจะทำอะไรได้บ้างคะมันควรจะต้องปรับพอร์ตยังไงหรือว่าก็ทิ้งยาวไปเลยคะ
จริงๆเราก็อยากจะแนะนำให้การลงทุนเนี่ยเป็นการลงทุนระยะยาวสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ตลาดผันผวน แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นการลงทุนระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่าปัจจัยที่จะเป็นปัจจัยเฉพาะตัวในช่วงเดือนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่2ปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกก็คือเรื่องของการประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ซึ่งจะตามมาด้วยของการจ่ายเงินปันผลด้วยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งนักลงทุนเนี่ยอาจจะเลือกหุ้นที่มีปัจจัยบวกตรงนี้ก็คือคาดว่าหุ้นที่คาดว่างบจะออกมาดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือควรจะจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลด้วย เพราะว่าการจ่ายเงินปันผลเนี่ยก็น่าจะสามารถที่จะต้านทานแบบพวกภาวะตลาดผันผวนได้นะครับ
อือฮึ
หุ้นที่เราแนะนำในเดือนนี้เนี่ยเราก็ จะเน้นคุณสมบัติ3ประการนะครับ ประการแรกคือโอเค งบออกมาดี มีปันผลระหว่างกาลนะครับ และสุดท้ายคือมีปัจจัยบวกหนุนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหุ้นเด่นของเราในเดือนนี้เนี่ยเราแนะนำตัว BEC นะครับ ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 17.8 แมคโครนะครับ ให้ราคาเป้าหมาย 45 บาท และสุดท้ายก็ศุภาลัยครับ ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 24.5 ครับผม
ครับ ถามเพิ่มเติมพอบาทอ่อนแบบนี้ฮะมีคนก็มองเอ๊ะหุ้นกลุ่มพวกการผลิตทั้งหลายหรือว่าหุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของการส่งออกเรามองประเด็นนี้ยังไงบ้างเพราะโควิดเดลต้ามันก็ยังระบาดในหลายประเทศอยู่เหมือนกันนะฮะ
อืม ค่ะ อือฮึ
ครับผมคือเดือนนี้เนี่ยผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ เดือนนี้จะมีการประชุมแจ็คสันโฮลซึ่งเป็นปัจจัยที่น่าติดตามนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วงปลายเดือนนี้ ซึ่งทางเราเนี่ยเชื่อว่าทางเฟดเนี่ยน่าจะมีการส่งสัญญาณการทำ QE tapering ก็คือการลดทอนการซื้อสินทรัพย์ลงนะครับ
อืม
เป็นการส่งสัญญาณก่อนที่จะประกาศจริงในเดือนกันยายนนะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นเงินบาทก็จะอ่อนนะ
ครับ
โอ
ครับ
้
นั้นเนี่ย
อ่อนอีก
อ่อนไปอีก <chuckles> ค่ะ
เรา น่าจะอ่อนอีกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับ เศรษฐกิจไทยเนี่ยเราก็เสี่ยงถดถอยนะครับ
ฮะ
เพราะสถานการณ์การระบาดเงินบาทก็ควรจะอ่อนค่าได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าหุ้นที่กลุ่มอย่างการส่งออกเนี่ยต้อง
ครับ
selective buy เหมือนกันนะครับ เพราะว่าขึ้นมาก่อนหน้านี้มา 2-3 เดือนแล้วนะครับ
ใช่
ก็เหลือตัวที่มีตัวที่เราชอบอย่าง KCE เนี่ยก็แทบจะไม่มี upside แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่
ครับ
trading มากกว่านะครับเพราะราคาเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
อือฮึ ค่ะค่ะ
อืม
ได้ค่ะรอติดตามกันนะคะก็มีจากต่างประเทศนี่แหละค่ะที่น่าจะเป็นปัจจัยใหญ่ได้ขอบพระคุณมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ3
ค่ะ
scenario ที่ทางบล.ทิสโก้คุณอภิชาติให้ไว้เนี่ยจริงๆมีโอกาสเป็นได้ทั้ง
ค่ะ
กรณีที่แย่ที่สุดเลยก็คือทะลุ
แย่ที่สุด
20,000 เหมือนกันเพราะว่าตัวเลขเนี่ยก็ปริ่มๆอยู่เหมือนกันนะ
worst case ตรงนั้นนะคะ ดิฉันค่อนข้างจะแนวโน้มเอ็นเอียงไปทางนั้นด้วยนะคะ
สำหรับผู้ติดเชื้อ ฮะเพราะว่าตลาดหุ้นไทยถ้าเกิดสมมติตัวเลขทะลุ
ค่ะ
20,000 เนี่ย 1,500 จะไม่อยู่
อืม ใช่
อาจจะไป 1,450 แต่ตรงนั้นก็เป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าลงทุนนะฮะ
ค่ะค่ะแล้วก็เนื่องด้วยสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้นะคะการลงทุนภาคเอกชนการบริโภคนี่ไม่มาเลยถ้าใครชอบหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนภาครัฐหุ้นที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ ครับ
infrastructure เนี่ยวันนี้มีหุ้นน้องใหม่เข้าเทรดนะคะก็คือ AMR เข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ตัวใหญ่เลยนะคะคุณแมนพลเสนานรงค์รองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ยินดีต้อนรับบมจ. AMR เอเชียค่ะเข้าจดทะเบียนและเริ่มซื้อขายวันนี้ตัวย่อก็คือ AMR เลยนะคะเป็นบริษัทให้บริการออกแบบระบบงานวิศวกรรมและเชื่อมต่อระบบ IT Solution รวมถึงงานให้บริการดูแลรักษาและซ่อมบำรุงและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ IT Solution มายาวนานกว่า 20 ปีมีความเชี่ยวชาญด้านระบบการเดินรถขนส่งมวลชนสมัยใหม่ค่ะอย่างสิ้นไตรมาส 1นะคะ 31 มีนาคมมี backlog ประมาณ 1,450 ล้านบาทแล้วก็มีโอกาสเติบโตตามแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานประเทศของรัฐล่าสุดนี้ก็คือไปเบียดเอาชนะผู้ประกอบการต่างชาติในงานออกแบบติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณรถไฟฟ้าสายสีเขียว 2 สถานีแรกก็คือช่วงสถานีตากสินวงเวียนใหญ่ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าสายแรกที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งธนบุรีนะคะบริษัทก็ได้งานนี้ไปค่ะ วันนี้นะคะ IPO คือที่ราคา 6 บาท 90 สตางค์มาลุ้นกันว่าจะเหนือจองไหมนะคะแล้วพอคิดเป็นมูลค่าระดมทุนเนี่ยเท่ากับ 1,035 ล้านบาทและมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา IPO 4,140 ล้านบาทค่ะคุณมารุต สิริโกกรรมการผู้จัดการบมจ. AMR เอเชียเผยว่าการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนครั้งนี้ก็คือให้บริษัทมีฐานทุนเพิ่มมากขึ้นเพิ่มศักยภาพในการรับงานโครงการใหญ่แล้วก็มุ่งเน้นการพัฒนาธุรกิจในระบบขนส่งมวลชนเมืองอัจฉริยะ เรื่องของเทคโนโลยีพลังงานสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าใครชอบเรื่องนี้เขาเตรียมเรื่องนี้ไว้แล้วนะคะ เพื่อต่อยอดการเป็นผู้นำด้าน System Integration หรือว่า SI ระบบโครงสร้างพื้นฐานของประเทศลูกค้ารายใหญ่ๆก็คือภาครัฐนี่เลยค่ะก็มองว่าจะสามารถสร้างผลตอบแทนระยะยาวให้กับผู้ถือหุ้นได้นะคะ
ครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามาผ่านทาง Facebook Live ด้วย
ค่ะ
AMR นี่แหละนะฮะก็เข้าเทรดวันนี้วันแรกยังไงรอติดตามว่าราคาจะขยับไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ไปดูกันที่บริษัทศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ประเทศไทยจำกัดหรือว่า TSD นะครับก็มีการประกาศขอขยายเวลางดการให้บริการ TSD Counter Service ที่อาคารตลาดหลักทรัพย์ไปจนถึง 13 สิงหาคม 2564 นี้นะครับเนื่องจากการระบาดของโควิด -19 ยังคงทวีความรุนแรงมากขึ้นต่อเนื่องทั้งในกรุงเทพนะฮะแล้วก็เป็นการลดความเสี่ยงการแพร่กระจายโควิด -19 และเพื่อความปลอดภัยของนักลงทุน ผู้ลงทุนสามารถติดต่อทำธุรกรรมได้ผ่านทาง 2 ช่องทางนะครับคือ 1 Investor Portal นะครับเว็บไซต์ขึ้นอยู่หน้าจอหรือว่าใครสะดวกสแกน QR Code ก็ดูได้เลยนะครับด้านมุมซ้ายของจอนะครับสอบถามข้อมูลส่วนบุคคลยอดหุ้นเอกสารส่งออกหรือตีคืนข้อมูลการทำธุรกรรมแล้วก็สั่งพิมพ์รายงานหนังสือรับรองหักภาษีหน้าที่จ่ายบริการแจ้งส่งข่าวสารผ่านทางอีเมลหรือว่า สมัครหรือเปลี่ยนแปลงธนาคาร e-dividends นะครับ ในส่วนของอีกช่องทางหนึ่งก็คือทางไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์สามารถที่จะดูรายละเอียดการส่งเอกสารได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ตามที่ปรากฏนะครับแล้วก็เลือกหัวข้อนักลงทุนนะครับโดยส่งแบบฟอร์มที่ต้องการทำธุรกรรม พร้อมกับเอกสารประกอบนะมาทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ดังนี้นะครับบริษัทศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ประเทศไทยจำกัดส่วนบริการผู้ลงทุนเลขที่ 93 ถนนรัชดาภิเษกแขวงดินแดงเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร 10400 นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Set Contact Center 02 009 9999 หรือว่าอีเมล setcontactcenter@set.or.th ครับ
ศัพท์ลงทุนกันต่อนะคะ วันนี้คำว่า Net Settlement ค่ะ การซื้อขายแบบหักลบกลบหนี้นะคะ ในหุ้นตัวเดียวกันในวันเดียวกัน ส่วนใหญ่ก็เป็นลักษณะของ day trader ทั้งหลายก็คือคนที่เก็งกำไรรายวันนะคะ เป็นการเก็งกำไรการขึ้นลงของราคาหุ้นล้วนๆเลยซื้อเช้าขายบ่ายอย่างนี้ แล้วก็จะมีการหักส่วนต่างกำไรหรือว่าขาดทุนในวันเดียวกันค่ะ ช่วงนี้อาจจะเรียกว่าเป็นการคัดลอสมากกว่า บางคนซื้อเช้าขายบ่ายเลยดีกว่านี้ก่อนเดี๋ยวไม่ทันนะคะ
ครับ ต้องระมัดระวังแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับในการเปิดใช้รถไฟฟ้าสายสีแดงกันว่าเป็นยังไงบ้างพักกันครู่เดียวครับ
ค่ะ วันนี้นะคะมีพิธีเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการรถไฟชานเมืองสายสีแดงฟรีนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหน ก็ไม่ควรออกเดินทางเนาะก็เราเอาบรรยากาศมาฝากกันแล้วกันนะคะ เพราะว่ามีท่านนายกเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยแน่นอนว่าเป็นการเปิดแบบออนไลน์นะคะ ไปติดตามบรรยากาศการให้บริการค่ะ จากคุณรัตยาเรืองขจร ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยของเรานะคะ ที่สถานีกลางบางซื่อค่ะ
วันนี้รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงได้ฤกษ์เปิดวูดวิ่งออกจากสถานีกลางบางซื่อปลายทางไปยังสถานีปลายทางรังสิตแล้วนะคะ ซึ่งเป็นขบวนปฐมฤกษ์ค่ะ วันนี้จะมีนายกรัฐมนตรีนะคะ จะทำพิธีเปิดแบบออนไลน์ กดปุ่มในขบวนปฐมฤกษ์นี้ด้วย ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ เวลาประมาณ 10:30 น.ประชาชนก็สามารถมาทดลองใช้บริการได้ฟรีเลยค่ะ ที่สถานีกลางบางซื่อวันนี้นะคะเมื่อเดินเข้ามาในพื้นที่ประตู1ซึ่งเป็นทางเข้าสู่การใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตและช่วงบางซื่อตลิ่งชันโดยวันนี้พิธีเปิดเป็นแบบ New Normal วิถีใหม่แบบออนไลน์ค่ะเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลและรับชมวิดีทัศน์การเปิดให้บริการโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดง ขณะที่ด้านของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงคมนาคมและผู้ว่าการการรถไฟค่ะจะพร้อมกันที่นี่นะคะที่สถานีกลางบางซื่อโดยหลังจากมีพิธีเปิดค่ะนายกรัฐมนตรีจะกดปุ่มปล่อยขบวนปฐมฤกษ์ในเวลา 10:29 น.ขบวนรถไฟสายสีแดงเส้นทางบางซื่อรังสิตและบางซื่อตลิ่งชันก็จะออกจากสถานีกลางบางซื่อส่วนการเปิดให้ประชาชนทดลองใช้นะคะก็จะเป็นขบวนถัดไปหรือเวลา 10:30 น.ซึ่งจะมีการปล่อยขบวนรถนะคะทั้งจากฝั่งบางซื่อรังสิตบางซื่อตลิ่งชันรังสิตบางซื่อและตลิ่งชันบางซื่อค่ะ โดยการเปิดให้บริการครั้งนี้นะคะก็จะจำกัดจำนวนผู้โดยสารไม่เกิน 50% ของความจุผู้โดยสารทั้งหมดนะคะหรือให้บริการได้ 550 คนต่อขบวนจากทั้งหมด 1 ขบวนจำนวน 4 โบกี้ที่รองรับผู้โดยสารได้ถึง 1,100 คนต่อขบวนค่ะแต่ว่าหากเมื่อมีการเปิดใช้นะคะหากมีความต้องการของผู้โดยสารเพิ่มขึ้นก็จะสามารถเพิ่มโบกี้เพื่อรองรับปริมาณได้แต่ก็จะยังคงเป็นไปตามมาตรการที่กำหนดค่ะ เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะสามารถมาใช้บริการรถไฟชานเมืองสายสีแดงโดยเข้าที่ประตู1นะคะทั้งทางด้านหน้าและทางด้านหลังโดยจะมีการแบ่งโซนแยกออกจากการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่จะยังคงเปิดที่ประตู 2 3 และ 4 โดยในขณะนี้นะคะสามารถขึ้นมาซื้อตั๋วที่สายสีแดงได้เลยมีความพร้อม 100% โดยสามารถทดลองใช้ได้ฟรีนะคะจนถึงช่วงประมาณปลายปีถึงจะเริ่มเก็บค่าบริการในเชิงพาณิชย์ค่ะ และตอนนี้นะคะก็พาคุณผู้ชมมาอยู่บนสถานีแล้วนะคะมาดูรถไฟฟ้าสายสีแดงกันใกล้ๆนะคะตอนนี้ขบวนที่จะมารอในพิธีเปิดวันนี้นะคะก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะสามารถมาทดลองใช้บริการได้นะคะถือเรียกว่าสะดวกสบายมากๆจากสถานีกลางบางซื่อแห่งนี้ไปรังสิตระยะทาง 26 กิโลเมตรใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ 25 นาทีเท่านั้นค่ะนอกจากนั้นนะคะหากใครอยากจะชมนาทีประวัติศาสตร์การเปิดขบวนปฐมฤกษ์นะคะก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดนะคะได้ทางเพจ Facebook ของทั้งสำนักข่าวไทยเพจ Facebook ของทีม PR การรถไฟรวมถึงเพจ Facebook ของสถานีกลางบางซื่อนะคะบางซื่อแกรนด์สเตชันสถานีกลางบางซื่อด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณรัตยามากเลยค่ะ
ครับตอนนี้ก็ยังมีบรรยากาศถ่ายทอดสดอยู่นะครับเผื่อใครที่ไม่ได้มีโอกาสเดินทางอยากติดตามว่าบรรยากาศเป็นยังไงก็สามารถติดตามได้นะครับ
อือหือ ค่ะ ใช่ค่ะก็คือฟรีนะคะแล้วก็เดินทางได้จริงๆแม้จะเป็นช่วงล็อกดาวน์ก็คือเดินทางได้เพราะมีช่วงเวลาเคอร์ฟิวเท่านั้นที่ห้ามเดินทางก็คือ
คุณผู้ชมครับ ครับ
3 ทุ่มถึงตี 4นะคะ
ใช่ครับพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของทางไทยออยล์ที่น่าสนใจนะครับเข้าไปรุกธุรกิจที่น่าสนใจที่อินโดนีเซียด้วยนะครับบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนได้ประกาศเข้าร่วมลงทุนในบริษัทนะครับ PT จันดรา ตัวย่อก็คือ CAP นะที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับผ่านบริษัทย่อยที่จัดตั้งขึ้นใหม่ PTTOP Investment Indonesia นะครับเข้าถือหุ้นใน หุ้น CAP ในสัดส่วน 15.38% ใช้เงินลงทุนเนี่ยมูลค่ารวมไม่เกิน 1,183 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ 39,116 ล้านบาทเพื่อก้าวสู่ ธุรกิจโอเลฟินส์นะครับโดย CAP นั้นมีแผนที่จะขยายกำลังการผลิตแล้วก็ก่อสร้างโรงงานปิโตรเคมีแห่งที่2นะครับปัจจุบัน CAP นั้นเป็นผู้ผลิตปิโตรเคมีชั้นนำรายใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซียเลยนะครับทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนคุณวิรัตเอื้อนฤมิตรนะครับเปิดเผยกับว่าการลงทุนครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญของทางไทยออยล์ครับในการก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมปิโตรเคมีสายโอเลฟินส์จากเดิมที่มีธุรกิจสายอะโรเมติกส์อยู่แล้วนะครับซึ่งจะทำให้โครงสร้างธุรกิจของไทยออยล์นั้นมีความสมบูรณ์ครอบคลุมธุรกิจปิโตรเลียมและปิโตรเคมีอย่างครบวงจรครับซึ่งการร่วมทุนนั้นเกิดประโยชน์หลายด้านทั้งการได้ร่วมเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับบริษัท CAP และบริษัท SCG Chemical จำกัดก็ถือเป็นการผนึกกำลังครั้งสำคัญระหว่างผู้ประกอบการในกลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีนะครับ ทั้งนี้ก็คาดว่ากระบวนการการดำเนินงานต่างๆในการเข้าร่วมลงทุน CAP จะแล้วเสร็จในเดือนกันยายนปี 2564 นี้ครับ
เราไปลงทุนใน CAP ก็จะช่วยต่อยอด value chain นะฮะของปิโตรเคมีในสาย olefins นะฮะซึ่งต้องเรียนว่าปัจจุบันเรายังไม่มีนะฮะก็จะทำให้ไทยออยล์เนี่ยเป็นธุรกิจในลักษณะที่เรียกว่า integrated crude to chemicals นะฮะเราก็จะ lead ไปสู่ product ที่เป็น high value product มากขึ้นนะฮะก็ต้องถือว่า match กันพอดีนะฮะการลงทุนนี้ต้องถือว่า attractive นะฮะเพราะว่าใช้เงินลงทุนไม่เยอะนะฮะแต่ว่าเป็นการ jump start ให้ไทยออยล์เข้าไปใน value chain อันนี้นะฮะร่วมกับ partner นะฮะสองรายที่มีประสบการณ์นะฮะแล้วก็มีความสามารถในปิโตรเคมี olefins นะฮะก็คือตัว Chandra Asri เองนะฮะและ SCG ซึ่งก็ต้องถือว่า เป็น partnership นะฮะในลักษณะที่เรียกว่า win win win
คุณผู้ชมคะถ้าใครสนใจลงทุนตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ก็ลงทุนได้ที่ไทยในพอร์ตหุ้นของท่านเลยเนี่ย
ครับ
JP Morgan จัดกิจกรรม DW41 Open House ค่ะ ไปเรียนเทคนิคการเทรด DW บนดัชนีหุ้นอเมริกาค่ะ วันที่ 5 สิงหาคมนี้นะคะ เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ฟรีด้วยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านใดสนใจลงทะเบียนกันก่อนเลย ก็ลงทะเบียนผ่าน QR Code หรือว่าทางเว็บไซต์ JP Morgan นี่เราขึ้น QR Code ให้แล้วนะคะ ผู้ร่วมงานทุกคนจะได้รับของที่ระลึกด้วยค่ะ
ครับ ครับ ไปดูกันที่หุ้นเอเชียกันบ้างนะครับฝั่งของนิกเกอินะฮะฝั่งญี่ปุ่นภาคเช้าบวกได้ค่อนข้างแรงนะครับพาให้ชมดูตัวเลขกันนะครับขณะที่นอกจากนิกเกอิแล้วที่บวกได้แรงไปดูตลาดอื่นๆก็ค่อนข้างสดใสอยู่พอสมควรนะฮะ
ใช่ค่ะ วันนี้มีดัชนี PMI ภาคการผลิตจีนร่วงแต่ระดับต่ำสุดในรอบ 15 เดือน อันนี้เป็นเพราะว่าความต้องการสินค้าน้อยลงราคาของแพงขึ้นน่าจะจากน้ำมันที่ขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วด้วยนะคะ
ครับ ครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ